ดีกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกกันนะฮะ มันติดลิขสิทธิ์อะไรสักอย่างนะฮะ นะผมไม่น่าไปลงแมดแม็กหนังแมดแม็กภาพยนตร์อะไรสักอย่างนะ ผมแก้แล้วแต่ผมแก้ไม่เป็นนะฮะ ก็นะก็จะเปลี่ยนในนี่นะฮะ เปลี่ยนช่อง เปลี่ยน channel นะฮะ เปลี่ยนนะฮะ ถ้ามันเตือน มันบอกว่าถ้าหากคุณได้รับการประท้วงอีก2ครั้งนะฮะ ช่องนี้จะหายไปไม่หายหรอกแต่ว่ามันยังอยู่แต่ผมจะทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ แก้แล้วแต่แก้ไม่เป็นนะฮะก็วิดีโอก็อัปโหลดไปแล้วอันหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะมาตรงนี้นะฮะวิดีโอผมก็อัปโหลดไปแล้วอันหนึ่งโอ้เดี๋ยวนะฮะก็ไปเจอกันในchannel นี่ฮะคิวซ่าเกมเมอร์นะฮะหาดูก่อนคิวซ่า Q Z A คิวซ่าวัก G เดี๋ยว G A M E R คิวซ่าเกมเมอร์เจอไหมไม่เจอนะฮะเดี๋ยวเอาลิงก์แปะไว้ให้แล้วกันนะฮะก็ไม่อยากอัดนานไงเกิน15นาทีไม่ได้นะครับก็ประมาณนั้นนะฮะก็ฝากมาติดตามกันด้วยนะฮะก็ขออภัยที่ความไม่สะดวกนะฮะโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะไว้เจอกันช่องหน้านะฮะก็เผื่อช่องนี้ถ้าช่องนี้มีวิดีโอเพิ่มขึ้นก็โอเคติดตามกันไปช่องนู้นก็ไปติดตามด้วยแล้วกันนะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ